สวัสดีครับพี่น้อง ผมจะพาพี่น้องมาหาหูปลาไหล นี่เป็นสาน้ำนะครับ นี่เป็นกอไผ่ที่มันล่มนะครับ นี่ เคลียร์เบิ้ลครับนี่ครับนี่ หูปลาไหลนี่ครับจะอยู่แบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ น้ำใสๆครับหูนี่หูใหญ่อยู่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่นะครับ หูนี่หูใหญ่อยู่นะครับนี่ นี่หูปลาไหลนะครับ ผมจะย้อนอยู่นี่นะครับ ผมจะมาลุ้นน้ำกันนะครับหูนี่สิได้โตบ่หูใหญ่อยู่นะครับ ในสองนิ้วได้อยู่โอเคครับผม นี่นะครับ ลักษณะหูปลาไหลจะอยู่สี่นะครับผม ต้องกระตุ้มครับสิมีตัวปะ เห็นปะครับเห็นตัวปะครับมัน เห็นตัวปะนี่นี่โตโตโตครับ ปูโตขึ้นมากินอยู่หน้าหูเลย เห็นปะครับนี่นี่โตมันอู้นั่นกินแล้ว กินแล้ว เรียบร้อยครับ กินข้ามือเลยครับ เรียบร้อยครับ กินข้ามือผมเลย เห็นโตปะครับว่าหันนี่ ดูดข้ามือผมเลยดูแห้ง สดๆเลยครับ ในร่องยามครับมันกินบ่ เห็นบ่พี่น้องกันเห็นว่าโตมันเนาะ เห็นว่าโตมัน กินข้ามือผมเลยแม่ เออคือดูแต่ปลาไหลเลย นะครับสูแห้งข้ามือเลย สูแห้งครับ ล้างนี่กินข้ามือเลย ต้องขุดขี้ตมออกครับมันพื้นที่มันบ่ได้ มันขุดตมออก นี่ครับนี่ครับ มาครับ กินข้ามือครับตัวนี้โอ้ใส่ที่สวยครับผม ขึ้นมาครับ แต้มแรกครับผมใส่สวยๆอันนี้กินข้ามือเลยครับพี่น้อง คือหูตัวผมบอกกันละหูที่มัน วิธีหาหูปลาไหลนะครับมันจะเป็นแบบนี้ละโอเคครับผม แต้มแรกครับ ใส่งามๆครับ